วันนี้นะครับผมก็ขับรถไปที่หน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ประมาณ 15.1 กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะไป ทดสอบสัญญาณดิจิทัลทีวีช่องรายการ DLTV เนี่ยมาหรือยังนะครับ ก็จากวันนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นผมไป สแกนหาช่องรายการเนี่ยได้ 20 ช่องรายการนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับว่าได้กี่ช่อง 76 ช่องนะครับ วันนี้ไปสแกนช่องรายการได้ 76 ช่อง ซึ่ง มีช่องรายการที่เข้ามาเพิ่มอีกเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามีช่องรายการอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ DLTV ของเรามาแล้วครับ เห็นไหมครับ มาครบทุกช่องเลย DLTV 1 DLTV 2 ทุกช่องนะครับ DLTV แสดงว่าตอนนี้ การออกอากาศ DLTV ผ่านดิจิทัลทีวีภาคพื้นดินนั้นถือว่าใช้การได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผู้ปกครองที่ได้ ทำการสำรวจกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิทัลไปนะครับ ก็รอว่าถ้าเราได้รับกล่องแล้วเราก็สามารถที่จะรับชมดิจิทัลทีวีได้เลย นี่ก็เป็นการทดสอบสัญญาณดิจิทัลทีวีที่เราจะชมรายการ DLTV ผ่าน ภาคพื้นดินกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ